อัสสลามุอะลัยกุมค่ะสาวๆ A.N.Hijab Shop ทุกคน วันนี้ก็จะพาไปชมผ้าคลุมล็อตใหม่กันนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรลายอะไรกันบ้าง เริ่มจากผืนนี้ได้ค่ะ ผืนนี้เป็นผ้าคอตตอน อัดพีซลายเสือสวยงามมากเลยนะคะ ในเซตนี้ก็จะมีด้วยกันหลายแบบเลยค่ะ ผืนนี้ก็ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกผืนหนึ่ง ผืนใหญ่มากเลยทีเดียว สีขาวก็มีค่ะ มีหลายสีมากมายนะคะ ลายอื่นๆก็มีดู เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ นอกจากนี้เราก็จะมีผ้าเซตนี้ค่ะ เป็นผ้าชีฟองแบบหนา สวยมากเลย มีหลายลายค่ะ ถ้าใครชอบผ้าชีฟองก็ต้องดูฝั่งนี้ค่ะ เยอะแยะมากมาย มีหลายลาย สวยงามมากเลยค่ะ นอกจากนั้นเราก็มีผ้าฝ้ายค่ะ ผ้าฝ้ายเป็นผืนนี้ดูผ้าฝ้ายกันดีกว่า ผ้าฝ้าย สวยไหมคะ ลายสวยงามมากเลยเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า
บ้างคะ
ถ้าอยากดูรายละเอียดยังไงก็อย่าลืมติดตามชมในหน้าเพจของเรานะคะ นอกจากนี้ในเดือนนี้เราก็จะมีกิจกรรมดีๆค่ะ เป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องรอติดตามนะคะ